มีเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมเคยพูดอยู่หลายๆครั้งละแวะไปเฉียวไปเฉียวมาแต่ยังไม่เคยลงรายละเอียดจริงๆจังๆสักทีหนึ่งมันคือเรื่องของ BarCutList เดี๋ยวนี้มาคุยครับสวัสดีครับผมตาวกับลดปวดกบาลงานก่อสร้างกับแต้งฮัลโหลค่ะช่วงนี้อยู่เขาใหญ่ยาวๆเลยนะครับมาดูงาน Modern Face เอ่อวันนี้ที่จะคุยเป็นเรื่อง BarCutList bar cut BarCutList เนี่ยบางคนไม่ค่อยเคยได้ยินคำนี้นะฮะก็อาจจะคิดว่าบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไกลตัวจริงๆมันไม่ไกลตัวหรอก BarCutList คืออะไรก่อนเอาง่ายๆสั้นๆนะครับ BarCutList คือการวางแผนในการตัดชิ้นส่วนวัสดุสำเร็จรูปเพื่อให้เหลือเศษน้อยที่สุดแค่นั้นเลยนิยามของ BarCutList นะครับเราทำไปทำไมวางแผนตัดชิ้นส่วนสำเร็จรูปเพื่อให้เหลือเศษน้อยที่สุดหรือว่า zero waste นั่นเองนะครับผมคราวนี้คำว่าชิ้นส่วนสำเร็จรูปเนี่ยมันตามมาด้วยหลายอย่างมันไม่ใช่เฉพาะเหล็กเส้นสิบเมตรสิบสองเมตรอย่างเดียวมันมีเหล็กรูปพรรณหกเมตรมันมีสมาร์ทบอร์ดมันมีลามิเนตมันมีกระเบื้องมันมีหินที่ตัดมาเป็น slab slab หรือว่าตัวที่มันมีขนาดที่แน่นอนแบบนี้เราต้องวางแผนใช้ใช้ยังไงใช้ตรงไหนหันทิศไหนแบบนี้นะครับทุกอย่างนี้เวลาที่เราวางแผนตัดเนี่ยเราสามารถลดงบประมาณของโครงการได้เสีย carbon footprint น้อยนะครับเสียเศษวัสดุน้อยก็ดีกับทุกฝ่ายพวกนี้เรียกว่า BarCutList เดี๋ยวนี้ผมมาเอาแบบให้ดูแล้วกันว่าเอาไปเหล็กเส้นแล้วกันเนาะจริงๆตัวลามิเนตเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับอยู่ในคลิปการวางแผนคิดลามิเนตแบบนี้ขาดทุนหรืออะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเหล็กเส้นละกันดูเป็นตัวอย่างว่าเวลาทำ BarCutList ทำประมาณไหนยังไงนะครับบางคนเออลืมบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณตาหายไปไหนมานานเลยตั้งแต่ก่อนสงกรานต์โดนโควิดนะโควิดแดกซะ <laughs> โหหนักเลยนะครับคือนี่หายละก็บอกทุกๆท่านนะฮะว่าให้ระวังเอาไว้เพราะว่าช่วงหลังตัวเนี้ยผมว่าแม่งนี่เพิ่งเคยเป็นครั้งแรกนะครับสามปีที่ผ่านมาก็ก็โหดและใครรู้ตัวว่าเป็นเนี่ยพยายามบอกคนรอบข้างให้เร็วนะฮะของผมนี่ติดมาจากเพื่อนนะแล้วเพื่อนบอกช้าพอบอกช้านี่เราก็กลายเป็นว่าไปเจอคนอื่นอีกก็เออไม่ดีเลยเดี๋ยวไปดูเรื่อง BarCutList กันต่อไปอ่ะมาดูกันนะครับอันนี้คือฐานรากแผ่นะครับคือฐานรากแผ่ผมก็จะเขียนว่าตัวนี้ ตึ๊บ ตึ๊บ นี่นะ แล้วก็นับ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  อันนี้มันสองเมตรสี่สิบนะครับ สองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ แล้วก็มีระยะหุ้มคอนกรีต เจ็ดจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำ BarCutList เนี่ย ผมจะเริ่มจากอย่างนี้นะ เห็นเหล็กตัวพวกนี้ไหม ผมก็จะทำแบบให้ช่างว่า เฮ้ย อ่ะ งอ สิบ เนาะ หนา ยี่สิบสี่ อันนี้ลด เจ็ดจุดห้า ละ สองเมตรยี่สิบห้า แบบนี้ ความยาวรวมทั้งหมดเนี่ย สี่เลขเนี้ย ใช้เหล็ก ดี บี สิบหก เนี่ย ความยาวรวมทั้งหมด สองเมตรเก้าสิบสาม ต่อหนึ่งชุด ต่อหนึ่งชุด ใช้ สี่สิบหก เส้น แบบนี้นะครับ ดี บี สิบหก ใช้ สี่สิบหก เส้น โดยผมจะสั่งเป็นเหล็ก ข้ออ้อยยาว ไม่ไม่พับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เอามาบวกกันใช่ไหมได้ สองเมตรเก้าสิบสาม อันนี้คือทำง่ายๆนะ คิดแค่ layer เดียว ผมต้องพูดอย่างนี้ ในการทำ BarCutList เนี่ย ยิ่งเราคิดให้มันซับซ้อนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันจะประหยัดได้มากขึ้นเท่านั้น ผมกำลังพูดความหมายอะไร ความหมายที่ผมพูดหมายถึงว่า ถ้าเราคิด layer เดียวแบบเนี้ยที่ผมกำลังทำเนี่ย มันไม่ใช่งานใหญ่มาก เราไม่อยากรวมอันนั้นเอามารวมอันนี้เพื่อให้มันเกิดความสับสนมากเนี่ย ไม่ได้ต้องการประหยัดขนาดนั้น เราคิด layer เดียวเศษเศษมันจะเหลือเยอะ แต่ถ้าแป๊บนึงนะ แต่ถ้าเราคิดหลายๆ layer หน่อย เอา member นั้นมาผสม member นี้อะไรแบบนี้ มันจะสามารถที่จะมีความยาวให้เล่นได้หลากหลายมากขึ้น แล้วเวลาเอามาผสมเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากขึ้นว่ามันจะเหลือเศษน้อยลง พยายามนึกภาพตามนะ พยายามนึกภาพตาม แต่เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู อันนี้ถ้าผมคิด layer เดียว ถ้าผมคิด layer เดียว ผมสั่งเหล็ก สิบ เมตรมา ถูกปะผมตัดสองเมตรเก้าสิบสามได้เท่าไหร่ กี่ท่อน สามท่อน ถูกเปล่า อันนี้ผมคิด layer เดียวนะ ตัดได้สามท่อน และจะเหลือเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เซน ตรงไปตรงมา สิบ เมตร ลบสองเก้าสาม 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 เหลือหนึ่งสองหนึ่ง ตัวนี้จะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ถ้าวางแผนตัดแบบนี้ มันจะเป็นเศษเมตรยี่สิบเอ็ดทันที ถ้าจะเอาไปใช้ต้องเป็นความยาวที่สั้นกว่านี้ เดี๋ยวใช้ดูอีกแบบหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า โอเค เพราะฉะนั้น เอฟ ห้า หนึ่ง ชุดเนี่ยใช้เหล็ก ดี บี สิบหก เนี่ย สิบหก เส้น ใช้ สิบหก เส้น ผมต้องใส่แบบนี้เพราะว่า ให้ช่างเห็นเลยว่าเราสั่งเหล็กมามันจะเป๊ะนะ แล้วมันจะเหลือเศษเมตรยี่สิบเอ็ดเนี่ย สิบห้า ท่อน และ เจ็ด เมตร หนึ่ง ท่อน ทำไมเหลือ เจ็ด เมตรคุณตาว คือ เส้นสุดท้ายเนี่ย มันตัดแค่อันเดียวไง มันก็เลยเหลือเศษ ยาวแบบนี้ ถามว่า มันจะเหลือเศษ หนึ่งสองหนึ่ง เป๊ะไหม ไม่เป๊ะหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฮดรอลิกในการตัดเนาะ เราใช้ตัว เลื่อย ใช้ลูกหมูใช้ไฟเบอร์ตัด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ถึงหรอก แล้วก็เวลาดัดโค้งเวลาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็เสีย ระยะช่วงนั้นไปบ้างบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าถึงไหมก็ไม่ถึงหรอก แต่มันก็คงจะไม่ ไม่ได้หายไปครึ่งนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คร่าวๆ เศษพวกนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บ แบ่งตามความยาวเอาไว้หน้างานเพื่อเวลาใช้งานก็จะใช้งานได้ อ่ะ อันนี้คือคิด layer เดียวเนาะ ก็จะเห็นว่าผมเหลือเมตรยี่สิบเอ็ดอยู่ สิบห้า ท่อนนะ แต่ แต่ ถ้าเราใช้เวลากับมันมากขึ้น ถ้าเรายอมปวดหัวกับมันมากขึ้น ถ้าหน้างาน มีเวลา ให้มันมากขึ้น ดูอันนี้ อันนี้ไม่ต้องสนใจแบบนะ แต่เอาเป็นว่ามีอีกอันนึงอ่ะ สองเมตรเจ็ดเซน สองเมตรเจ็ดเซน อันนี้ใช้ สิบสี่ เส้นต่อชุด ดี บี สิบหก เหมือนกันเห็นปะ ดูนะ ดูนะ เพราะฉะนั้นจะตัด สองเมตรเจ็ดเซนได้ทั้งหมด สี่ และเหลือเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สุดท้ายจะเหลือเศษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย สามท่อน ถูกป่ะ แล้วเมื่อเมื่อกี้เหลือเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อีก สิบห้า ท่อน เยอะไหม เยอะเนาะ แต่ ถ้าเราคิดให้มันซับซ้อนมากขึ้น คิดหลาย layer มากขึ้น ถ้าเราเอาตัวเลขเนี่ย สองเมตรเจ็ดเซน เอาไปบวกกับ สองเมตรเก้าสิบสาม เมื่อกี้นี้ดูนะ สองเมตรเก้าสิบสาม ดูนะ
มันจะได้ สองเก้าสาม สองเก้าสาม สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดไม่ได้สองเก้าสามสองเก้าสามสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ด
เราไม่น่าเชื่อว่า สองเก้าสาม กับ สองศูนย์เจ็ด เนี่ย อันนี้เลขจริงด้วยนะ สองคู่เนี่ย ไม่เหลือเศษเลย เห็นปะเพราะมันบวกกันได้เท่าไหร่ สองเก้าสามบวกสองศูนย์เจ็ดได้ห้าเมตร ถูกปะ ห้าเมตร เป๊ะเลย อันนี้ก็ห้าเมตร โอเคมันอาจจะสี่เมตรเก้าเก้าช่างมันนิดๆหน่อยๆแต่คือแบบเอาเอาเลขเอาเอาเอาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน จะเห็นเลยว่าถ้าเราจับอย่างเงี้ยเศษเมตรยี่สิบเอ็ดเนี่ยหรือว่าแม้แต่เศษตัวนี้ หรือว่าแม้แต่เศษตัวเนี้ยเมตรเจ็ดสิบสอง จะลดลงไป หลายคู่เลย นึกออกไหม จะลดลงไปได้หลายคู่เลย
เฮ้ยคุณตาวหลายคู่นี่มันกี่คู่วะ ถ้าลดเป็น เงินเลยมันกี่บาท อ่ะ เดี๋ยวให้ดู สมมุติผมเอาน้อยๆนะ ไอ้นี่ไอ้ เอฟ ห้า นี่ชุดหนึ่งนะ เอฟ สาม ชุดหนึ่ง โอเคปะปกติเราจะต้องสั่งทั้งหมด สิบหกกับสี่ ปกตินะ สั่ง ดี บี สิบหก ยี่สิบเส้น เหลือเศษ เมตรยี่สิบเอ็ด สิบห้าท่อน เจ็ดเมตรเจ็ดเซน หนึ่งท่อน ร้อยเจ็ดสิบสองเซนสามท่อน ห้าจุดแปดหก หนึ่งท่อน เอาให้มันหน่วยเดียวกันเดี๋ยวงงอีกห้าแปดหก เนี่ย จะเห็นว่าเหลือเศษค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสิบสองเมตรละเห็นปะ แล้วก็โอ้โห อันนี้ก็อีกเป็น เป็นสิบสิบเมตรอะเนาะ ก็ เสียไปฟรีๆสองสามเส้นอะ อ่ะ แล้วลองมาดูถ้าเราทำแบบแบบที่ที่เราคิดไว้เมื่อกี้ อันนี้มันใช้ทั้งหมด สี่สิบหกเส้นใช่ป่ะสอง สองเก้าสามใช้สี่สิบหกเส้น แล้วก็สองเมตรเจ็ดเซนเนี่ยใช้สิบสี่เส้น ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เราจะแบ่ง สองเก้าสาม สองศูนย์เจ็ด สองเก้าสาม สองศูนย์เจ็ด ให้มันจบพอดีสิบเมตรเนี่ย ให้มันจบพอดีสิบเมตรเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ก็คือ สิบสี่ ก็คือเจ็ดคู่ ทำแบบนี้คูณเจ็ด คูณเจ็ดนะ คูณเจ็ดนะ เราจะได้สองเก้าสามมา สองเก้าสาม มาทั้งหมดสิบสี่เส้นละ แล้วเราก็จะได้ สองศูนย์เจ็ด สิบสี่เส้น จบ ไม่เหลือเศษ สองเก้าสามเหลืออีก เหลือขาดอีกอ่ะ ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีก เอ่อ สี่สิบหกลบสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบสองเส้น สามสิบสองเส้น เราอันเนี้ย หนีไม่ หนีไม่ออกละ ยกเว้นแต่จะเอาตัวอื่นมา เอามาเป็น layer ผสมอีก อย่างที่บอกอะ ถ้ายิ่งใช้เวลาเยอะมันก็เหลือเศษน้อยลง อ่ะ แต่ช่างมัน อ่ะ สมมุติเราไม่เอาละ เราคิดแค่สอง layer อ่ะ เราเอา layer นี้ต่อ ขาดสามสิบสองเส้น สามสิบสองเส้นนี้ก็ตรงไปตรงมา ก็คืออีกสิบ อีกสิบ สั่งอีกสิบเส้น ถูกปะ สั่งอีกสิบเส้น ปึ๊บ ก็จะเป็น สองเก้าสาม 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 เหลือเศษหนึ่งสองหนึ่ง อีกสิบเส้น อีกสิบเอ็ดเส้นเว้ย มันขาดสามสิบสองใช่ป่ะ อีกสิบเอ็ดเส้น อีกสิบเอ็ดเส้นก็จะได้ อันนี้ละ สิบเอ็ดคูณสาม ถูกป่ะ เท่ากับสามสิบสามนะ อ่ะ เอาแค่นี้ ตอนแรกต้องสั่งยี่สิบเส้น เห็นป่ะ วันนี้สั่งแค่ สิบแปดเอง สั่งแค่สิบแปดเอง แล้วเหล็ก ดี บี สิบหก เส้นหนึ่งกี่ร้อยอ่ะ ดี บี สิบหก นี่เส้นหนึ่งเนี่ย แม่งสี่ร้อยกว่าบาทนะเว้ย บางที่เกือบห้าร้อยนะเว้ย แล้วดูเดะ จากยี่สิบ อันนี้แม่งสองอ่ะ แม่งได้คืนมาเกือบพันแล้วนะเว้ย ตัวต่อตัวนะ เท่าไหร่ตัวคิดดูเดี๋ยวแม่งเท่าไหร่ เห็นป่ะ เห็นประโยชน์ของ BarCutList หรือยัง แล้วยิ่งทำหลายๆ layer เห็นยังว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน แล้วดูเศษที่มันเหลือนะ แม่งเท่ากับว่าเหลือเมตรยี่สิบเอ็ด เมตรยี่สิบเอ็ด แค่สิบเอ็ดเส้นน่ะ ดูเดแม่งยังน้อยกว่าอันนี้แค่รายการเดียวเลยอะแล้วนี้แม่งเหลือเจ็ดเมตร เหลือห้าเมตร หกเมตร เหลือเมตรกว่า แล้วดูอันนี้ดิ โอ้โห แม่งเหลือแค่เนี้ย เมตรยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเส้น เห็นป่ะ แล้วถ้ามัน มันมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สี่ เอฟ สอง อีกอ่ะ นึกออกว่าถ้าเราคิดอะไรเยอะ มันยิ่งแบบน้อยกว่านี้ได้อีกนะเศษอ่ะ
คราวนี้มันสามารถที่จะทำแบบนี้แต่เรามีหลาย member ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอ้โหมันจะแบบถ้าคิดซับซ้อนมากขึ้นเศษพวกนี้ก็จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ แต่บางทีมันก็เหนื่อยเนาะ มันมีโปรแกรมนะ แต่ว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะแต่ถ้าผม เป็นโรงงาน Precast ผมเป็นโรงงานทำโครงหลังคาสำเร็จรูป หรือผมเป็นช่างที่เป็นช่างโครงหลังคา หรือว่าเราทำทีแบบ สามสี่ พันตารางเมตรแบบเนี้ย หรือแม้แต่ช่างโครงสร้างเองที่เหมาของแรงแล้วก็ทำต้องตัดเหล็กเยอะๆ เป็นเป็นโครงการบ้านแบบหลายๆหลังเนี่ย อย่างเงี้ยน่าน่านั่งคิดให้ละเอียดละเอียดมากๆ อย่างหนึ่งคือถ้าการออกแบบนั้น ถ้าผู้ออกแบบ จริงจังกับเรื่อง BarCutList มาก ยกตัวอย่างว่าเป็นผู้ออกแบบของโรงงาน Precast เอง เขาสามารถที่จะ แต่พวกนี้น่าจะมีโปรแกรมอยู่ละ เขาสามารถที่จะวางแผน อาจจะใช้เหล็กเบอร์เดียวกันให้ได้มากที่สุด เพราะว่าพอมันเป็นเหล็กเบอร์เดียวกันขนาดเดียวกันเนี่ย มันสามารถที่จะ หยิบตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ จับเลขมาเล่นแบบเมื่อกี้ได้มากขึ้น นะครับ ก็จะทำให้เศษเหลือน้อยลง และนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับของ BarCutList คือบางคน ซื้อเหล็กมาเนี่ย ซื้อมาแล้วก็ตัดแบบตัดแม่งไปเหอะอย่างเงี้ย ถ้าตัดไปเหอะอย่างเงี้ยคือคิด layer เดียวแบบแบบที่ผมทำให้ดูตัวอย่างแรกนะ อันนี้ผมคิดให้อย่างนั้นเลยคือเอาไว้ทำงานให้ง่ายที่สุดนะ ผมก็จะมีบอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องใช้เหล็กอะไร ตอนจบกี่เส้น อันนี้คือทำงานง่ายสุดละ แต่ถ้าช่างนะมานั่งบวกแบบเมื่อกี้เห็นป่ะที่ผมจับสองเก้าสามกับสองศูนย์เจ็ดเนี่ย เศษมันจะเหลือน้อยกว่านี้ แล้วมันจะใช้เหล็กน้อยกว่านี้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณเสียเวลาคิดซะหน่อยก็กำไร ถ้าช่างเหมาของแรงก็กำไรเพิ่มขึ้นทั้งนั้นนะ นึกนึกภาพออกปะ เพราะฉะนั้นลองเอาเอาเอาไปดูลองเอาไปฝึกดู ช่างเฟอร์นิเจอร์ก็เหมือนกัน เวลาทำไม้อัดทำลามิเนตหันหน่อย จับตู้นั้นมาผสมตู้นี้หน่อย คิดดูหน่อย ไม่ใช่ทุดงตัดตัดตัดแม่งไปเลย แม่งมาแผ่นใหญ่ก็ตัดตัดตัด แล้วนั้นแม่งมีสองมิติด้วย ความยาวมิติเดียวถูกป่ะเมตรเดียว แต่พวกแผ่นสำเร็จมันสองมิติละเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบแบบเนี้ย ตัดโอ้โหแม่งไม่สนใจเลย ไม่ไม่ลองเอามาวาดใส่กระดาษดูเลยว่าแบบ เฮ้ย มันต้องตัดแนวนี้ไหม หรือว่ามันตัดแนวนี้ดีกว่า แล้วเศษที่เหลือเอาไปใส่ตรงไหน เอาไปทำอะไร นี่คือ BarCutList กำไร เยอะๆ เป็นของคนที่ เอาใจใส่กับมัน เยอะๆ เศษวัสดุพวกเนี้ย เศษสิ้นเปลืองพวกเนี้ย ทำไปทำมาลองทำหลายๆโครงการนะ เราจะรู้ว่ามันไม่ใช่เงินน้อยๆนะเว้ย มีความสุขงานก่อสร้างครับ แล้วพบกัน